สวัสดีครับวันนี้พามาชมเสาบ้านนะครับ ของคุณตาคำแก้วน้องคำแพงนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เสานะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นเสาบ้านของคุณตาคำแก้วนะครับ น้องคำแพงน้องธันวานะครับ ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็สวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับพ่อควานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมเติมคะแนนนะครับร่วมอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ จนเราได้มีคะแนนนะครับ มาสะสมนะครับ จัดซื้อ เสานะครับ มาเพื่อทำการก่อสร้างบ้านให้กับคุณตาแล้วก็ด้านหลานนะครับ นี่ก็จะเป็นเสาบ้านนะครับ ที่อาจจะใช้ทำการสำหรับทำการสร้างบ้านให้กับคุณตาคำแก้วน้องคำเพแล้วก็น้องธันวานะครับก็จะเป็นเสาบ้านนะครับ นี่รถเครนนะครับ ก็ต้องใช้รถเครนนะครับบรรทุกมานะครับ เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ นาแล้วไอ้ลุ่มมันจะถูกเสาตัวนั้นไหม ลุ่มมันจะถูกเสาตัวนั้นไหม
นี่เหรอ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาออกมานี้
ยกมานี่เด้อยกมานี่ด้วย ครับเพราะกลัวมันถูกเสา นะครับ นี่นะครับก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นจิกนะครับ ต้นจิกอย่างใหญ่เลยนะครับ อย่างใหญ่อย่างโตเลยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ที่ ร่วมเมตตานะครับอุดหนุนผลไม้ออนไลน์น้องๆของจนพ่อควานได้เก็บสะสมคะแนนนะครับ มาเพื่อ จัดซื้อเสามาสร้างบ้านให้กับน้องๆได้สำเร็จนะครับพ่อควานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับตอนนี้ก็เสาของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังก่อสร้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องรอ ราวเดือนมีนานะครับ ถึงจะก่อสร้างได้นะครับเพราะว่าเดือนนี้ก็ทางบ้านพ่อควานนะครับเขาจะถือนะครับ เขาจะถือฤกษ์ถือยามนะครับฤกษ์งามยามดีไม่ได้นะครับ ก็จะได้ฤกษ์ช่วงเดือนมีนานะครับ ที่จะสร้างได้นะครับ เดือนนี้ยังสร้างไม่ได้นะครับ นะครับนึกว่าจะเป็นเสานะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ต้นไม้นะครับ ใหญ่นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ครับ ต้นก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับเด้อทั้งหมดก็อู้ หลายต้นนะครับ ครับก็หลายต้นนะครับ มีทั้งต้น เล็กต้นใหญ่นะครับปะปนกันเลยนะครับ ต้นใหญ่ๆก็จะทำเป็นเสาบ้านนะครับ ส่วน ต้นที่ลงมาก็จะใช้ไว้สำหรับทำเป็น เสากันสาดนะครับ เสากันสาดนะครับ นี่นะครับ เสานะครับพ่อควาญก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับไปยังคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งนะครับ ที่ร่วมเติมคะแนนนะครับ ผลไม้ออนไลน์ของเรานะครับ จนได้มีคะแนนนะครับสมทบทุนคะแนนนะครับ มาจัดซื้อเสานะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่สะพานบุญทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมเป็นสะพานบุญ ให้กับคุณตาคำแก้วแล้วก็น้องคำเพงนะครับพ่อควาญก็ต้องขอกราบขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ ต้องใช้เครนยกนะครับ ถ้าใช้คนยกไม่ไหวนะครับ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่นะครับ สมัยเมื่อก่อนก็จะใช้ คนยกนะครับ สมัยเมื่อก่อนแต่สมัยทุกวันก็ต้องใช้เครนนะครับ เพราะว่า สมัยทุกวันก็มีรถเครนนะครับนอกสมัยเมื่อก่อนไม่มีรถเครนนะครับ ก็จะใช้คนในการยกนะครับ ยกไม้แต่ละครั้งนะครับ ก็จะเกณฑ์กันไป เป็น20-30ท่านนะครับ ไปยกไม้มานะครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ แต่สมัยทุกวันนี้ก็จะใช้เครนเลยครับ ในการยกก็จะง่ายนะครับ ในการยกนะครับ อ๋อ เป็นต้นไม้จิกนะครับ ต้นจิกนะครับ ต้นไม้จิก ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับพ่อควานก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ภาษา บ้านพ่อควานเขาเรียกต้นจิกนะครับ ต้นจิกนะครับ นี่นะครับ ก็เยอะนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ยังเหลือเยอะเลยนะครับ ก็ เพราะว่าไม้จิกจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ต้นไม้จิกนะครับ จะเป็นต้นไม้เนื้อแข็ง ก็ปลวกก็จะไม่กินไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นไม้ที่อายุหลายๆปีนะครับปลวกจะกินไม่ได้นะครับ ไม้จิกนะครับ จะเป็น ไม้เนื้อแข็งมากๆนะครับ ไม้จิกนะครับ ไม้จิกกับไม้แดงนะครับ ที่จะเป็นที่เขานิยมเอามาทำเป็นเสาบ้านนะครับ เพราะว่าไม้แดงกับไม้จิกเนี่ยต้นจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ จำพวกไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้จิกกับไม้แดงนะครับ เป็นจำพวกไม้เนื้อแข็ง ก็เขานิยมเอามาทำเป็นเสาบ้านนะครับ คนสมัยโบราณนะครับ คนสมัยโบราณก็จะนิยมเอามาทำเป็นเสาบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นต้นตะแบงหรือว่าต้นอย่างอื่นก็ ผุนะครับผุไม่ได้นะครับผุถ้าเป็นต้นตะแบงต้นอย่างอื่นก็จะผุนะครับ ก็จะเยอะนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ โครงการของเราก็ก่อสร้างจริงนะครับทำจริงนะครับ พ่อควานก็ ทำจริงสร้างจริงนะครับ คือบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าบางทีอาจจะเห็นว่าโอ้เห็นแค่เขียนป้ายว่าโครงการสร้างบ้านให้กับน้อง แต่ไม่เห็นว่าคลิปขยับสักทีนะครับ ตอนนี้คลิปของเราก็ขยับแล้วนะครับก็ กราบขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ ร่วมเข้ามาร่วมสมทบทุนนะครับ สร้างบ้านให้กับน้องคำเพลงและก็คุณตาคำแก้วนะครับ น้องธันวานะครับพ่อควานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาร่วมอุดหนุนนะครับผลไม้ออนไลน์ของเรานะครับพ่อควานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้นี่ก็ไม้เนื้อแข็งเลยโดยตรงเลยนะครับ เป็นต้นไม้เนื้อแข็งโดยตรงนะครับ ลำต้นก็จะแข็งเลยนะครับไม้เนื้อแข็งโดยตรงนะครับ หลายปีนะครับอายุหลายปีนะครับต้นไม้นะครับ นี่นะครับก็ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ก็ ต้นใหญ่บางต้นก็พอดีปานกลางนะครับ คือถ้าเราเอาใหญ่มากเกินไปก็การขนย้ายก็จะลำบากนะครับ ถ้าใหญ่มากเกินการขนย้ายแต่ละครั้งก็จะลำบาก เสร็จแล้วนะครับ ลงแล้วนะครับ